ทอนมีจะคนนี่มา มีจะคนเข้ามาเปิดได้วาระสุดท้าย นายบุญย้อนและก็นางเข็มงามดีและก็นายบรรเจิดนางสมศักดิ์งามดี นายนางเล็ก นายนางเล็กงามดีนางสมหมายงามดี นายยุทธนาธิลา นายทูลสุรัตน์พร้อมกับนางอาริวัน ทินโนรสและก็นายสุชาตินางณัฐพรสุรัตน์ พร้อมด้วยญาติโกโยติกาทุกท่านทุกคนเด้อ เอาถูกมา16 ดอกอีแม่ แม่กิตนาก็มีลืมอ่านโอ้นี่ นางกิตนาหรือว่าแม่น้อยเนาะแม่น้อยนางกิตนาแม่น้อยแล้วก็นายชัยรัตน์หรือว่าชัยรัตน์ก้านเพชร หรือบุตรีและลูกเขยเนาะ เอาถูกมา16 ดอกแม่ถูก16 ดอก ถูก16 ดอกมาจุดเลยเด้อ มาลูกหลานอยู่ไสแน่ ก็มา ลูกหลานอยู่ไสแน่
ลูกหลานก็ไปทุกคนนะครับเด้อไปพร้อม
มาสุคนเด้อ
เลยครับเว้นแม่แต่แม่สมบูรณ์นะครับเป็นลูกกันลูกยาทอนที่ว่าเพิ่งตายเพิ่งหายละไม่ต้องไป
แจกไฟไว้ผู้ละ3 เส้นเด้อโยมแม่เด้อแจกไฟไว้ผู้ละ3 เส้น3 เส้น เพื่อที่ได้ผูกเอาดวงวิญญาณ ของอีแม่ทอนไว้ แล้วก็ เวลาอาตมาเอื้อนว่ามาเด้อก็ให้เอื้อนพร้อมกันเด้อโยมพ่อโยมแม่ที่มาฟังเทศน์มื้อนี้เอื้อนพร้อมกัน เอื้อนดวงวิญญาณแม่ทอนงามดีนางสมบูรณ์งามดี นะครับผู้ที่ตายไปแล้ว เอาธูป16 ดอกจุดเลยแม่จุดเลย จุดธูป16 ดอกให้แจกกันผู้ละดอกละดอก จุดเลยโยมแม่จุดเลยจุดธูปเลย